อยู่ราชบุรีนะครับ เออแล้วเห็นเห็นสื่อจากตรงไหนครับผมก็คือชอบตรงไหนเอาดีทำอย่างนี้ดีกว่า
เสียงมันดีพี่
เสียงดีนะ
ใช่
โอ้โหการันตีคุณภาพจากความรู้สึกนะครับ
จากความรู้สึก
อันนี้ก็คือเอ่อลูกค้าจากราชบุรีนะครับ มาฟังเสียงเองแล้วก็ชอบเสียงนะครับ เอ่อมาจัดชุดเครื่องเสียงไปนะครับ เอ่อชุดใหญ่เลยครับ วันนี้เอ่อปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ ราคาก็ เอ่อปรับเปลี่ยนไปตามที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นราคารถนะครับ ผมยังไงก็ขอเชิญนะครับ พี เอส Stereo นะครับผม สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับพจน์ คนยโสนะครับ วันนี้อยู่ที่ หน้าร้าน พี เอส Stereo นะครับ เป็นอาทิตย์ที่สองนะครับที่ผมมานะครับ เป็นงานร่วมฉลองครบรอบ สามสิบสอง ปีของ พี เอส นะครับ วันนี้ก็มีจัดโปรหลายชุดนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ คุณบาสนะครับ เจ้าของร้านนะครับ หนุ่มหล่อไฟแรงนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายชุดนิดนึงนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ คนก็เริ่มทยอยมานะครับ เห็นว่ามี โป้งเหน่งนะครับโป้งเหน่งจะมาจับแจกรางวัลด้านหลังนะครับ ก็คือ มีกิจกรรมร่วมสนุกนะครับ เดี๋ยวค่อยๆมาดูกันนะ
แจกฟรีๆครับสำหรับท่านที่ เดินทางมาชมนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันครบรอบสามสิบสองปี จัดแบบแจกกระหน่ำ summer sale กันเลยวันนี้นี่คือของแจกนะครับเดี๋ยวเราจะจับชื่อของท่านที่ท่านมาร่วมสนุกกับเรานะฮะเราจะนำชื่อของท่านใส่ไว้ในกล่องเดี๋ยวอีกสักพักประมาณบ่ายโมงตรงครับเราจะจับแจกของขวัญ
ครับสวัสดีครับนะครับที่งานครบรอบนะครับสามสิบสองปี พี เอส ของเรานะครับเราจัดลดราคานะครับชุดเครื่องเสียงทุกชุดนะครับที่เราเห็นป้ายนะครับมีตั้งแต่ชุดแรกนะครับเป็นชุดคาราโอเกะนะครับที่เราจะใช้ภายในบ้านนะครับชุดนี้จะเป็นตู้สิบห้านิ้วหนึ่งคู่นะครับแล้วก็มีเป็น power mix หนึ่งตัวนะครับชุดนี้ทั้งเซ็ตเลยพร้อมขาตั้งผมขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับจัดลดราคาให้กับคุณลูกค้านะครับอยากจะเล่นง่ายๆแล้วก็ชุดนี้ครับ ชุดนี้เป็นชุดสองคูณสองชุดนี้ขายดีมากนะครับชุดนี้จะมีตู้สิบสองนิ้วหนึ่งคู่นะครับทรง พี เอส สวยงามเลยข้างหลังสามารถต่อ speakon ได้นะฮะแล้วก็จะมีตู้สิบห้านิ้วเป็นตู้เบสนะครับหนึ่งคู่นะครับชุดนี้จะมีเป็น power หนึ่งตัวแล้วก็เป็น pre คาราโอเกะหนึ่งตัวนะครับ pre ตัวนี้ก็สามารถต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะครับทั้งเซตนี้นะครับผมจัดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทแต่ตอนนี้งานครบรอบของเราครับผมจัดราคาอยู่แค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับถึงวันที่สิบเก้านี้นะครับถึงวันที่สิบเก้านี้นะพี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับใครไม่มีไม่ได้เอารถมาเรายกขึ้นรถได้เลยนะครับมีบริการส่งหรือว่าใครอยากจะได้ชุดที่ว่ามันใหญ่กว่านี้นะครับจะเป็นชุดนี้ นะครับชุดนี้จะเป็นกลางแหลมสิบห้านิ้วนะครับเป็นเบสสิบแปดนิ้วนะครับแล้วก็มี power วัตต์สูงขึ้น power ตัวนี้จะเป็นของทางร้านเลยนะครับใช้เป็นหม้อแปลงทองแดงแท้เลยนะแล้วก็มี pre คาราโอเกะหนึ่งตัวนะครับ ชุดนี้สองคูณสองเบสสิบแปดชุดนี้ผมตั้งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นครับเหลือแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับทั้งเซตเลยนะราคาที่คุณเห็นอยู่นี่คือได้ทั้งเซตพร้อมชุดสายไม่ต้องซื้ออะไรแล้วนะครับเราจะแถมไมค์ไปร้องคาราโอเกะได้ด้วยนะฮะนี่คือสองเซตเล็กๆของเราชุดสองคูณสองนะครับ สนใจชุดไหนสอบถามได้เลยนะครับ แล้วก็ชุดนี้ลูกค้าได้จัดซื้อไปแล้วจริงๆชุดนี้เป็นชุด เอ่อสี่คูณสี่นะครับสองหมื่นหนึ่งพันแต่ว่าลูกค้าได้เพิ่มเป็น pre เอ้ยได้เพิ่มเป็นมิกเซอร์แล้วก็ได้เพิ่มเป็น cross ไป นะครับ
แปดเก้า
แล้วก็
เนี่ยเราเลือกเสียง
แล้วก็จะมีเป็นชุดใหญ่เลยนะฮะ
แล้วกด
ชุดนี้นะครับนี่เราดูชุดใหญ่บางคนอยากได้ชุดที่ว่า
เช็ค one ฮัลโหล
รับงานได้นะฮะหรือว่า ไปออกงานต่างจังหวัดได้เป็นชุดใหญ่ชุดนี้เลยนะครับจะได้เป็นตู้สิบห้านิ้วสี่ใบนะครับตู้สิบแปดนิ้วสี่ใบแล้วก็จะมี power แยกขับสองตัวนะครับตัวนึงขับเบสตัวนึงขับกลางแหลมโดยมี cross เป็นตัวแยกเสียงแล้วก็มี อี คิว ปรับในตัวอีกและชุดนี้จะพิเศษตรงที่ว่าได้เป็นมิกเซอร์แปด channel นะครับมิกเซอร์แปด channel ตัวนี้สามารถบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้ในตัวเลยนะครับชุดนี้ผมจัดลดแล้วอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทแต่เราลดแล้วลดอีกครับลดเหมือนแจกชุดนี้อยู่แค่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทพร้อมชุดสายครบนะครับบางคนอยากได้สายห้าเมตรอยากได้สายสิบเมตรเรามีบริการแถมให้ได้นะครับชุดนี้คุ้มมากครับ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สนใจชุดไหนผมจะไล่ลองเสียงให้ คุณลูกค้าได้ฟังกันนะครับ ทุกชุดเลยแล้วก็วันนี้เรามีศิลปินตลกนะครับคุณโป้งเหน่งเชิญยิ้มนะครับเดี๋ยวจะมาแจกของรางวัลนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้สายไม่ว่าจะเป็นแอปนะครับทุกชุดเดี๋ยวเราจะมีแจกให้นะครับใครที่สนใจติดต่อผมได้เลยนะเดี๋ยวเอาแค่จับเอาเบอร์ไปแล้วเดี๋ยวให้เขาล้วงขึ้นมาเป็นเบอร์ใครได้ของฟรีเลยนะครับใครที่ยังอยู่บ้านหม้อนะครับยังไม่รีบกลับมาร่วมสนุกนะครับรับของรางวัลกับเราได้นะฮะเดี๋ยวคุณโป้งเหน่งเชิญยิ้มนะครับตลกศิลปินของเราจะมาแจกของรางวัลให้กับ ลูกค้าทุกท่านนะครับมาร่วมสนุกกันนะครับผม ใครสนใจได้เลยนะครับของรางวัลเราตามนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ขยายไม้สายไม้ลอยนะครับเรามีบริการแจกให้เลยนะครับ ใครสนใจบอกได้เลยนะเดี๋ยวแจกของรางวัลให้นะครับ ฟรีนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะ
ครับผมนั่นก็เป็นโปรดีๆจาก พี เอส Stereo นะครับ ตั้งแต่ชุดใหญ่สุดนะครับสี่คูณสี่นะครับผมก็ ลดจาก สี่ สี่หมื่นห้าพันนะครับก็คือลดเหลือ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผม เรียกว่าชุดใหญ่นะครับตัวนี้สี่คูณสี่นะครับ มี mix ตัวหนึ่งนะครับผม
คอสมากล่องคอสกล่องคอสกล่อง power power สองตัว
แล้วก็ชุดนี้รู้สึก ลูกค้าจะซื้อไปแล้วนะครับ แล้วก็มีชุดสองคูณสองฝั่งโน้นนะครับผม
ถ่ายรูปก่อน
ครับวันนี้ ครับวันนี้ลูกค้าก็
นิ้วผมนิดนึง
ซื้อไปแล้วนะครับ
สองสาม
หนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้
โอเคครับผมครับ
ครับ
ไปเพิ่มมาลง
ขอโทษครับ
ไม่ต้องโทษออกไป
ให้กูกลับบ้าน
โอนได้ครับ
พี่ทำงานพี่พจน์ว่างไหมครับ
เมื่อกี้ไม่นะพวก
เดี๋ยวนะครับคุณบัสอันนี้ลูกค้าจัดไปชุดชุดนี้เท่าไหร่ครับผม
ชุดนี้อยู่ที่สองหมื่นหกพันแปดร้อย
ครับผมเพราะว่าลูกค้าปรับเปลี่ยนหลายอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวนี้ลูกค้าจะเพิ่มเป็นมิกเซอร์พี่พศมิกเซอร์หก
อ๋อ
channel ของโซนิกเลยนะ
อ๋อก็คือเพิ่มเพิ่มนะครับ ครับ เอ่อขอสัมภาษณ์นิดนึงครับ ลูกค้าจากไหนครับผม
ไอ้ราชบุรี
ครับ อ๋อ ราชบุรีนะครับ มาจากราชบุรีเลยนะครับ ก็คือมาจัดชุดชุดใหญ่ไปเลยนะอุ้ยขอโทษครับ เดี๋ยวเราขอถอยนิด นะครับ อันนี้ก็คือเอารถมารับเองนะครับ ลูกค้าจากราชบุรีนะครับผม ก็ขอเชิญนะครับสำหรับท่านที่ว่างนะครับ จาก เอ่องานนะครับ ช่วงวันหยุดนะครับขอเชิญนะครับ พบตลกชื่อดังนะครับโป้งเหน่งนะครับ เดี๋ยวจะมาสร้างสีสันที่ตลาดบ้านหม้อนะครับ พี เอส Stereo นะครับ วันนี้ก็ เอ่อจัดชุดหลายชุดมากนะครับ ราคาถูกนะครับ ราคาถูก ราคาไม่แพงนะครับ ฉลองครบรอบ สามสิบสอง ปีของ พี เอส Stereo นะครับผม
Guess who's back? Back, back again. Shady's back. Tell a friend. Guess who's back? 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 Guess who's back?
La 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 la.